ไอ้หนำเข้าไปโอ้โหต้องระวังให้ดีนะครับทางด้านของข้องไกลหมัดนี่มัดลูกหมัดนี่นะครับชาวต่างชาตินี่ครับหลากหลายครับเขางัดศอกเข้าไปตั้งศอกฟันอีกทีโอ้ยโดนครับยูโก้หน้าสั่นไปเลยครับแม่มีจิ้มล็อตัวนะครับยูโก้โอ้ยลูกทีเด็ดเลยครับรังวงในกันเลยใช้หมัดแก้นะครับโอ้โหช็อัดครับนี่ครับรู้ว่ารับเยอะครับก้องไกลก็ต้องสวนบ้างนะครับ ทำดีมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ฮิวโก้มาแล้วครับเปิดหน้าท้าดวลแล้วครับคุณมรุดเข้ามาโอ้โหโหโมัดถมทั้งตัวเลยครับสองลูกนี้อ่านี่ครับมันสมองก็ต้องมีครับมวยไทยอยากกำลังอย่างเดียวครับแมเจอหมัดไปครับก้าวไกยครับกแกป้ปัญหาเฉพาะหน้าต้องเก่งด้วยต่างต่างไว้ต่างไว้แมไม่ถนัดครับฮิวโก้เจอก้อวไกลดอิอึดอัดอึดอัดพอสมควรการจะใช้หมัดซื้อแล้ครับนี่ครับแมวิ่งเข้าไปก็เจอแข้งขวาเลครับขวาเกี่ยวล้มลงไป าครับเดินเข้ามาโดนซ้ายยิงลนลานี่อาวุธปัะจำแม่จั่วลบนะครับโอ้ยมีหัวใจรับซ้ายหน้ากองไก่ครับฮิวโก้เดินเร็วแล้วครับมีพื้นที่พยายามจะงัดไปผู้เพียงซ้ำนี่ครับวันนี้จังหวะฮิวโก้ยังไงครับเจอกองไกลเข้ามาต่อยกันค่อนข้างจะละเอียดนะครับคู่นี้กองไกลฉลาดครับเดินอยู่ใกล้ๆครับรู้ว่าฮิวโก้เตะก้านคอเข่งครับ ไม่ยืนระยะช่องไฟของแข้งของฮิวโก้ครับนี่ขาพยายามหักศอกซ้ายนะครับแม่ต้องชมด้านล่างแล้วครับคงจักรู้ครับเคยบรรทักับฮิวโก้มาแล้วนะครับคุณมารุตครับก็รู้เกมแล้วครับวันนี้มามาเพื่อแก้นี่ครับลูกนี้ครับสวยงามครับตบซ้ายแล้วหักศอกซ้ายเลยครับตบนะครับลูกครับแล้วก็ฝันเปี้ยงเข้าไปครับนี่ครับลูกภาพช้าครับพยายามต่อยหมัดนะครับทางด้านของฮิวโก้ปล่อยลำตัวครับลูกนี้ ล็อกเอาไว้ครับมัดเอาไว้ก่อนครับทางด้านของก้องไกรแล้ววางแข้งครับวงนอกดูครับแม่ไล่ต่อยเลยนะครับวิกเตอร์ฮิวโกโดนนะครับแต่ว่าเรียกว่ารีบก่อนเป็นตุ๊กแกเลยครับทางด้านของก้องไกรครับวางแข้งขวาเข้าครับโอ้โหลูกนี้ครับตัดตื้นล้มลงไปแข้งซ้ายเข้าเลยครับตุ๊กติดต่อยหมัดรับ เบลูกาโดบราซิลวิกเตอร์ฮิวโกระหว่างแข้งกับวงนอกดูครับแม่ไล่ต่อยเลยนะครับวิกเตอร์ฮิวโก้โดนนะครับแต่ว่าเรียกว,ว่ารีบกอดเป็นตุ๊กแกเลยครับทางด้าน,น,นของก้องไกลครับวางข้างขวาเข้าครับโอ้โหลูกนี้ครับเตะตัตดลื่นล้มลงไป <c oughs> แข้งซ้ายเข้านะครับ <c oughs> ลูกนี้ <c oughs> จะต,ต่อยหมัดครับ